ชีวิตมาดามฟอลคอน หลังสามีถูกประหาร ชีวิตของมาดามฟอลคอน หลังสามีถูกประหาร เมื่อสิ้นท่านเจ้าพระยาวิชาเยน ถูกสังหารคืนวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2231 ราชสำนักส่งเจ้าพนักงานมายึดบ้านเรือน ทรัพย์สิน ที่มีทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ชีวิตของมาดามฟอลคอน ไม่ใช่แค่คืนสู่สามัญเช่นก่อนที่เธอจะสมรสกับท่านเจ้าพระยา หากเป็นชีวิตที่ตรากตรำและคับแค้นยิ่งนะครับ เพราะนอกจากจะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วขุนหลวงสรศักดิ์พระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชา ยังหมายปองในตัวเธออีกด้วยนะครับ โดยได้พยายามหว่านล้อม ข่มขู่และทรมานให้เธอยินยอม แต่มาดามฟอลคอนปฏิเสธหนักแน่น และพยายามขอความช่วยเหลือจาก นายพรมเดฟาสนะครับนายทหารฝรั่งเศส ที่เธอและสามีเคยอุปการะ และมอบทรัพย์สิน ให้มากกว่า 10,000 ลีนะครับ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา หากความหวังสุดท้ายของเธอก็พึ่งไม่ได้ สุดท้ายเธอก็ถูก กุมขังนะครับ จนเวลาผ่านไปขุนหลวงสรศักดิ์เลิกสนใจในตัวมาดามฟอลคอนเธอจึงใช้ชีวิตทำงานในห้อง เครื่องต้นอย่างสงบขึ้น ขนมที่มีไข่และน้ำตาลเป็นส่วนประกอบตาม อย่างโปรตุเกสนั้นนะเช่น ทองหยอดฝอยทอง ทองปลุ ขนมผิงอื่นๆนะครับหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นฝีมือของมาดามฟอลคอน ที่ได้ตำแหน่งเป็นท้าวทองกีบม้านะครับ แต่จริงๆขนมทั้งหลายนั้น มันเข้ามาในสยามโดยชาวโปรตุเกสก่อนหน้าเป็นร้อยปีแล้วนะครับ หากมาดามฟอลคอนเป็นผู้เผยแผ่ให้ออกจากคอนแวนต์สู่สาธารณชนมากกว่านะครับ ชีวิตของมาดามฟอลคอนก็พลิกฟื้น ขึ้นอีกครั้งหลังจากที่สามีเสียชีวิตไป ประมาณ 20 ปีนะครับเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ เสด็จขึ้นครองราชย์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เธอกลับมารับราชการในราชสำนักฝ่ายในนะครับทำหน้าที่ดูเครื่องเงินเครื่องทอง และหัวหน้าพนักงานภูษามาลา ซึ่งเธอปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีและซื่อสัตย์ จนเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ถึงกับทรงสั่งให้หา นายยอส บุตรของเธอ มาเข้าเฝ้านะครับและโปรดให้รับใช้ใกล้ชิด ทั้งได้โปรดเป็นครูสอนภาษาไทยด้วยพระองค์เองนะครับ แม้ชีวิตจะระหกระเหินเพียงใดในยามที่ทุกข์ยากมาดามฟอลคอน ยังได้รับการจุนเจือเล็กๆน้อยๆจากผู้ที่เธอเคยเกื้อกูลนะครับอุปการะตามหลักของศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก เมื่อปัจฉิมวัยก็ได้ใช้ชีวิตสงบสุขอีกครั้งตามเจตนารมณ์ของพระผู้เป็นเจ้า